สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะนำคุณเข้าสู่รายการหน้าต่างตะวันตกค่ะท่ามกลางบรรยากาศที่งดงามของจังหวัดกาญจนบุรีเช่นเคยนะคะ
ส่วนที่เป็นบริการเป็นเมืองขึ้นมา ทั้งเป็นตลาดศูนย์การค้าสถานีขนส่งถนนภายในบ้านวัดโรงเรียนสถานพยาบาล
ค่ะ
ที่บริการประชาชนเบื้องต้นเนี่ยอันนี้อันนี้ก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว
อืม
ประมาณสัก สามพัน กว่าไร่
ค่ะ
เป็นศูนย์ที่เราเป็นชุมชนเมืองเลยเนี่ยที่พักผ่อนหย่อนใจเนี่ยสามพันกว่าไร่ ออกแบบทั้งถนนหนทางบอกแบบเรียบร้อยแล้ว อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่เป็นชุมชนบ้านพี่น้องอยู่เดิม ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ไร่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านชายแดนเก่าก็เป็นบ้านโน้นบ้านนี้เนี่ยอันนี้ก็จัดสรรเรียบร้อยแล้วและส่วนสุดท้ายก็ส่วนที่เป็นนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเกือบ สามพัน ไร่ก็ได้ทำเรื่องส่งพื้นที่ให้ทางทางส่วนกลางเพื่อ ไปดำเนินการตามกระบวนการเช่นอาจจะประกาศหาผู้ลงทุนเป็นนิคมอุตสาหกรรมอันนี้เรียกว่าไอ้ตรงจุด แปดพัน กว่าไร่เนี่ยได้แบ่งสัดส่วนออกบกออกแบบจัดผังเรียบร้อยแล้ว ก็จะเริ่มลงงบประมาณกันตามระบบตามขั้นตอนเนี่ยตั้งแต่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ถึงนี้เป็นต้นไป
อืมใกล้แล้วนะคะใกล้มากเลยนะคะแล้วก็ทราบว่าโครงการมอเตอร์เวย์ตอนนี้
ได้แล้วครับ ครับ
ก็คืบหน้าไปเป็นอย่างมากเลยทีเดียวเช่นกัน
อ่าตอนนี้พอต่อจากนั้นปุ๊บเนี่ยออกจากเขตพิเศษเนี่ยจะไปทางไหนได้เนี่ยก็จะมีถนน
ค่ะ
ถนนเนี่ยถนนปกติขณะนี้ทางแขวงการทางก็ทำถนนมาเรียกว่าลาดยางเรียบร้อยถนนสองเลนแต่กว้างขวางเนี่ยเรียกว่าจากตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีไปถึงพุน้ำร้อนเนี่ยใช้เวลาสี่สิบนาทีถึง
แค่นั้นเอง
อันนี้เนี่ยถนนปกตินะ ในส่วนของถนนที่เป็นมอเตอร์เวย์ที่สามารถที่จะขนส่งสินค้าได้ระยะเร็วเนี่ย มอเตอร์เวย์มีสองช่วง ช่วงแรกคือช่วงที่บางใหญ่มาจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย เรียกช่วงแรกระยะทางเก้าสิบหกกิโลเมตรเนี่ยขณะนี้ได้ตัวผู้รับจ้างแล้ว
อ๋อค่ะ
จ้างแล้วงบประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านเนี่ยได้วางเงินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าใจว่าจะเริ่มก่อสร้างกันประมาณตุลาเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมคะ
อ่า
ตุลานี้นะคะท่านผู้ว่าการันตีแล้วมั่นใจได้เลยนะคะว่าตุลานี้ทุกอย่างเริ่มต้นแน่นอน
อ่า ครับ ครับ ครับเริ่มต้นในการก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์เขาเรียกว่าเฟสแรก
ค่ะ
เฟสตั้งแต่จังหวัด อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีมาจังหวัดกาญจนบุรีเก้าสิบหกกิโลเมตรสามปีเสร็จเป็นนั้นว่าจากตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรีไป ไปกรุงเทพเนี่ยร้อยเก้าสิบหกกิโลเนี่ยน่าจะสี่สิบนาทีถึง
ค่ะ
นะก็ก็ดังนั้นทั้งขนคนขนสินค้าได้ ในส่วนส่วนที่สองเนี่ยเป็นมอเตอร์เวย์ที่ต่อจากเฟสแรกเนี่ยไปถึงด่านพุน้ำร้อนเนี่ยคราวนี้ออกแบบเรียบร้อยแล้วออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วรอคณะเขาเรียกคณะรัฐมนตรีอนุมัติอ่าถ้าอนุมัติปุ๊บก็อนุมัติวิธีการหาเงินทุนมาลงเนี่ยเข้าใจว่าภายในต้นปี หกสิบเนี่ยนะครับน่าจะออกมาเป็นว่าเป็นรูปแบบการลงทุนแบบไหนคือรูปแบบออกแบบเสร็จแต่ว่าเงินลงทุนอาจจะใช้เงินภาษีทั้งหมดเงินรัฐบาลหมดหรือเป็นลักษณะการร่วมทุนระหว่างเอกชนหลายๆเอกชนมาร่วมเป็นเป็นการลงทุนอันนี้ก็รอความชัดเจนแต่ว่าแบบเบิกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เป็นนั้นว่าภายใน สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ย จากต่อช่วงต่อนี้ไปขึ้นน้ำร้อนก็ใช้เวลาเจ็ด เจ็ดสิบกิโลน่าจะใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาที
ถ้านับจากบางใหญ่
จากนี้
สี่สิบ นาทีไปที่นั่นอีกสี่
ครับ
สามสิบนาที
จากที่ว่าเจ็ดสิบนาทีชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าเอง
ถึงชายแดนพุน้ำร้อนแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนรถไฟรถไฟขณะนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ร่วมมือกับญี่ปุ่นในการออกแบบ
ค่ะ
ออกแบบเป็นรถไฟรางคู่
ค่ะ
นะครับต่อจาก ตั้งแต่บ้านโป่งราชบุรีมาเนี่ยมาถึงพุน้ำร้อนเนี่ยกำลังออกแบบออกแบบเข้าใจว่าขณะนี้เขาเรียกเขาเรียกออก อะไร ออกร่างประกาศหาผู้ออกแบบนะเข้าใจว่าสักพักกันได้ผู้ออกแบบพอออกแบบรายละเอียดปุ๊บเนี่ยใช้เวลาหนึ่งปีออกแบบเสร็จก็จะเป็นการทำ
ค่ะ ค่ะ
ออกแบบรายละเอียดว่าล้างตรงไหนกว้างตรงไหนตรงไหนเป็นสะพานตรงไหนเป็นท่อลอดเป็นตรงไหนเป็นสัญญาณไฟเนี่ยออกรายละเอียดเสร็จเนี่ยก็จะ
น่าดีใจแทนคนไทยด้วยนะคะ ที่สิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ แล้วอย่างนี้ชาวจังหวัดกาญจนบุรีทราบใช่ไหมคะว่าพวกเขาจะได้อะไรจากตรงนี้บ้าง
คือแน่นอนการลงทุนเกิดขึ้นเนี่ยแค่การก่อสร้างเกิดขึ้นเราก็ได้หนึ่งเราได้ได้งานทำวัตถุดิบที่ในการวัสดุต่างๆที่ใช้ในการก่อสร้างก็ต้องหาใกล้ๆ
ค่ะ ค่ะ
ใกล้ๆก็จังหวัดกาญจนบุรี กรวดหินดินทรายเราใช้จังหวัดกาญจนบุรีการทำนู่นทำนี่ค่าคนก็ต้องมาทำแผนทำอยู่พักอาศัยการซื้อการขายก็เกิดขึ้นนะครับพอแน่นอนแล้วคนที่จะลงทุนเห็นว่าถนนหนทางสะดวกรวดเร็วเขาก็จะมาตั้งโรงงานตั้งอะไรประกอบกับเราประกาศเป็นเขตได้แต้มต่อตำบลแก่งเสี้ยนตำบลบ้านเก่าเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
คนก็จะมาลงทุนทำโรงงานปรับแปรรูปทำอะไรต่างๆมันก็จะเกิดการลงทุนทั้งด้านรัฐบาลและเอกชนเพิ่มเติมไป ผลประโยชน์ก็จะตกกับพี่น้องประชาชนรวมทั้งถนนทางสะดวกเร็วๆการท่องเที่ยวก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ
ก็จะเร็วขึ้นมาเร็วไปนั่นจะ คนก็จะมามากขึ้นครับ
โอ้โห เรียกว่าเศรษฐกิจนี้กระเตื้องขึ้นแน่นอนเลย ค่ะ ท่านผู้ว่าคะ แล้วเรื่องของความพร้อมการเตรียมการต่างๆ การศึกษาอะไรต่างๆ นี่ เรียกว่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เรื่องการศึกษาที่จะเตรียมคนให้ให้สอดคล้องกับการเกิดเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยทางนี้ทางฝ่ายการศึกษาแล้วก็มีการระดมคนทั้งจังหวัดมาออกแบบออกแผนแผนการศึกษาของเราเนี่ยเช่น เด็กของเราเนี่ย ระดับชั้นปวช ปวส มหาวิทยาลัยเนี่ยควรจะเรียนอะไรดีให้สอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับเช่น ด้านเกี่ยวโลจิสติกครับโลจิสติกที่ว่าการ รูปแบบการชิปปิ้งการขนส่งการตั้ง store สินค้าสินค้าเนี่ยที่เรียกกับเราจะมีการทำมาค้าขายเนี่ยต้องเรียนรู้เรื่องนี้อันที่สองคือเรียนรู้เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าภาษาภาษาเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ใช่คนจังหวัดกาญจนบุรีอย่างเดียวอาจจะมีคนไทย คนต่างประเทศภาษาที่จะต้องติดต่อสื่อสารทั้งภาษากลางภาษาที่สองภาษาอังกฤษภาษาที่สามที่สี่ภาษาเมียนมาภาษาต่างที่จะต้องติดต่อเนี่ยอันนี้ก็เตรียมการเตรียมการโดยใช้กระบวนการศึกษา ในระบบและนอกระบบครับ
ค่ะ ค่ะ เราเองนะคะ เป็นคนไทยก็ต้องเตรียมการเช่นเดียวกัน เพราะเรื่องนี้สำคัญกับคนไทยทุกๆคนเลย ไม่เฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ว่าคะ ช่วงนี้ท่านมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ก็เป็นความปรารถนาดีของท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยว่าพยายามผลักดัน ให้เขตเศรษฐกิจเกิดขึ้นในสิบเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับไม่ไม่เฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีเพราะท่านมองเห็นว่าการค้าการขายระหว่างกันระหว่างประเทศหนึ่งไปประเทศหนึ่งเนี่ยทำให้เกิดการเรียกว่าทำ
ค่ะ
เศรษฐกิจดีทำมาหากินได้ดีทั้งประเทศเราประเทศเขาครับจังหวัดกาญจนบุรีเป็นหนึ่งในสิบก็ของเราก็แค่ว่าเตรียมเนื้อเตรียมตัวกัน
ค่ะ
ในในในผลในผลความสำเร็จที่เกิดขึ้นและพยายามที่จะติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดเพราะว่าถ้าเราติดตามข่าวสารไปอย่างใกล้ชิดเราจะจะรู้เท่าทันในสิ่งที่จะเกิดขึ้นสิ่งดีที่เกิดขึ้นเราจะได้ผลประโยชน์กลับมาอยู่จังหวัดกาญจนบุรีได้อย่างเต็มเต็มแห่งครับ
ค่ะ เห็นไหมคะว่าการติดตามแล้วก็การเตรียมความพร้อมนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวของเขตเศรษฐกิจพิเศษในจังหวัดกาญจนบุรีนั้นนะคะ เรายังคงจะนำเสนอเรื่องราวของความคืบหน้าให้แก่ท่านผู้ชมได้รับทราบกันเป็นช่วงๆไปนะคะ